สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับ สำหรับตอนนี้เราก็อยู่งานแล้วเนาะ บางหันที่เราย่างถ่ายคลิปนะครับ ตอนนี้เรามาแวะกิน มื้อนี้แวะก๋วยเตี๋ยว ซุมื้อเราสิกินก๋วยเตี๋ยวนายเนาะ แล้วมื้อนี้เราสิมากินต้มเส้นครับพี่น้อง เขาว่ามานครพนมมาโซนนี้เขาว่าต้มเส้นแซ่บ
โตเซ่ครับ โตเซ่
ต้มเส้นนะครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง โอ้ย มันเป็นวุ้นเส้นเนาะ
แม่น มันสิเป็นวุ้นเส้น
เส้น
มา มาครับ จาน มา มา มา
คนไปตัดผมใส่วะ ตัดผมกับน้าศิลป์แม่นบ่
ใช่ก่อย
ยิงปืนบ่เฮา
ฮะ
ยิงปืนบ่
ยิงปืนได้อยู่ได้มา
ฮะ เอาปืนยิงบ่
แม่น้องปรุงให้
บ่
สิเผ็ด
เอา นายฮ้อยสิงห์ พ่อนายฮ้อยสิงห์
มือเบส มือเบส
มือเบส
อุ้ย อย่าว่าเลย มือเบส
ยังมือเบส
นี่
มือเบสผมยาว
ล็อกแอนด์โรลสิ
โอ้ย อย่าว่าล็อกแอนด์โรลเนาะ ลูกทุ่งก็ขึ้นยาก
เออ กูกินนะ
ได้ โอ้โห เกรงใจนะ ผู้ขาถือถ่ายคลิปอยู่แม่
เขาตัดดอก
แหม
บ่ทัน บ่ทันแล้วล่ะ
คนนะ
โหลดเร็วบ่วะมื้อนี้
ฮะ เร็วๆ บ่ พอโหลดเร็ว
โหลดเร็วบ่
โอ้ย นี่ นี่เขาก็ใช้เท้าต้ม ใช้เท้าต้ม คือว่าใช้มือใช่ก็
ใช้เท้า
เขากินเลยบ่ได้เด้อพี่น้อง มันสิยิ้มแฉ่งเลยเด้
ลวกปาก
เขาเจ้าก็ซดนงซดน้ำ ซิมมันเลย <laughs> ซิมใส่เท้ากันเลย
มันสิเป็นฟีลแกงตัว
แม่น
จังซี่ แกงเส้น
คล้ายๆ ซุปเนาะ
แม่น มันจะบ่คือก๋วยเตี๋ยวเด้ ก๋วยเตี๋ยวก็สิเป็นอีกฟีลหนึ่ง คนละแบบ
แต่ว่ามันอาจจะซดไม่แห้งกว่า
แม่น
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ดอก
แม่น อ้ายถึงมักกินนะ
มันก็ฟีลประมาณต้มจืดเนาะ ต้มจืดทรงเครื่อง แต่ว่าใส่เส้นแล้วก็
อ๋อ
เพราะว่าน้ำซุปมันบ่แม่นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวแหม
บ่แม่นแล้วเนาะ มันเป็นน้ำซุปแบบก๋วยเตี๋ยวเด้ เขาจะต้มมาต่างหากเลยเห็นบ่
ครับ แซ่บ
มันสิแซ่บคนละแบบเลย
โอ้โห
สิฮ้อนเลย
ตอนนี้เราก็อยู่ <coughs> บ้านแล้ว
ครับ
อยู่อำเภอธาตุพนมครับอยู่ติดๆทางนาแก่ครับเลยนาแก่มาน้อยนึงครับ ก็คือพี่น้องทางนาแก่มาได้สบายเลยครับ ใกล้ๆครับ พรุ่งนี้นะครับแต่พรุ่งนี้ <laughs> เฮามีศึกไงนะ เพราะเราต้องเดินทางนะครับประมาณ300กว่าโลนะครับ เพื่อที่จะไปที่อำเภอสังขะนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้อง เมื่อเช้าเราก็พักอยู่ที่ อำเภอสมเด็จครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ <laughs> อยู่บ้านพี่ฮอดดี้ครับ พาพี่น้องไปเบิ่งหน้าแล้วก็กลับมานอนเนาะประมาณบ่าย 3ก็ลุกแล้ว
คนเบิ่งคลิปดีดี
แม่นบ่
ตัวลงได้บ่แม่นเป็นชั่วโมงเด้อ้ายจังลง อ้ายลืมว่าเจ้าของถ่ายคลิปไว้
แม่นบ่ บ่
ว่าสินอนนี่แหม จังลง
ได้ลงสาเด้ลง
เนี่ย
โอ้สดไม่แห้ง สดน้ำกันนะ
มันมีขิงมีหยัง
เครื่องมันหลาย แซ่บ อย่าลืมนะครับพี่น้องมามีโอกาสมาโซนทั้งพี่นะครับฝากพี่น้อง มีโอกาสเนาะหากินเนาะรอบต้มเส้นครับพี่น้อง บอกเลยว่า แซ่บครับ
ส่วนหนองคายก็ โอเคเด้ ต้มเส้นคือกันนี่ล่ะ หนองคายอุดร
ครับ
เขาเจ้าสิมักขายต้มเส้นนำงาน แต่ว่าจะปูสาดนั่งกับพื้น
ครับ
แล้วก็สิมีโต๊ะแบบญี่ปุ่นบ่น้อยๆ
แม่นแม่นแม่น โต๊ะที่ขา
แม่น
แต่ต้มเส้นกินเพราะว่ากินยำสดน้ำหนาวสิมีแห้งมีแห้ง
แม่น
เออปลาโป่งครับปลาโป่ง พ่อค้าผมไป ยืนเบิ่งเด็กน้อยปลาว่าหั่น พ่อค้าบอกว่าหมอลำให้คนละโตเด้อ ถามเพิ่นเป็นหยังคือว่าซั่นย้านเซียน <laughs>
ต้มเส้นครับต้มเส้น
แก้มสวัสดีครับ
กิน
ที่ยังก่อค่ะไป คนละอย่างคนอื่นกัน
กินต้มเส้นครับกินต้มเส้น
เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วค่ะ
กินต้มเส้นสดร้อน
ค่ะ คนที่ไปด้วยกันส่วนมากจะชอบอะไรไม่เหมือนกันนะ
บอครับพอดีครับแม่ห่อนหลายกิน
ไปกินกันนะเห็นไปอย่าง ได้200,000 วิว
อ๋อ
โอ้ยได้เดือนละ200
อีหลีติ ไป ได้บ่พออร่อยเจียวนี่นะมันหนูค่ะ เอามันสิหนาวจังบัด นี่ประเทศนี้ก็หนาวแท้
บรรยากาศคือเป็นตาอาบน้ำเย็นๆเนาะ
ตอแหลอีกแล้ว
อีหลีครับ
นอนร้อยข้อมองมันแต่กินอันนี้อยู่กับซัก
เจ้าของอะนะว่าอาบน้ำไม่สิมาเว้าอยู่
โอ้ยแม่ยังหน่อยผมสองมือผมอาบเทื่อหนึงเด้อ
ฮะ
<laughs> ไม่แม่น มืออาบสองเทื่อ
เดี๋ยวมึงไปไว้กับอีฝ่าย ซุ่มสามมื้อน้ำจังอาบจังพ่อน้ำ อุ้ย เราทีมเราเจ็บ
อืม เออเขาบ่ฮู้ดอกว่าแม่บ่อาบน้ำ <laughs> ยิงปืนนะ
รัตนศิลป์ลูกมุ้ง ที่อาบโอ้โหสั่น ได้อาบ
อืม เออมันหอมมีขิงนำเนาะ
พอดีเพราะว่าตำเนี่ย
อย่าให้กว่านี้
แต่ว่าอย่าให้มันหลายกว่านี้
อันนี้พ่อใส่เสีย
ซ้ำนี่พอดี แม่น
แม่นครับ
เพราะเหงื่อบ่ออกนะ
แต่ว่าตอนนี้ล่ะ
พ่อบุญลางคนบ่อาบน้ำ
แม่นครับ
โอ้โหแล้วมันบ่อาบน้ำ
อาบอยู่แม่โอ้เห็นว่ากระเดย
เขาเอิ้นอิหยังนี่ตำแหน่งนี้หาบ่พ้อเลย
อ๋อ อันนี้ป่ะครับบ้านนี้ละ
เอาว่า
<laughs> พูดว่า บ้านนี้เนาะ
น้ำเปล่าค่ะ
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนพาพี่น้องมาเบิ่งเพราะว่าผมก็กินหมดแล้วนะครับ
เอาไว้ก่อนค่ะ
อย่าลืมครับแวะผ่านไปบ้านหน้าโซนทางผีนะครับฝากพี่น้อง
ไม่อยากกินน้ำเย็น
แซ่บครับต้มเส้นครับ
หัวคนไหล
เอ้าแซ่บอีหลีเนาะเขาบอกว่าบ่แซ่บเดี๋ยวเขาก็ไล่เขา
มีหม้องเช็กอินแหม
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลินเชื่อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย